สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของข่าวท้องถิ่นทาง tonwan tv กับดิฉันปฏิกาบุญแก้ว รับหน้าที่แทนคุณรุจิลาศรีมูลค่ะ ไปกันที่ข่าวแรก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรม EMS Rally ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 18 ธันวาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ อาคารสมาคมผู้สูงอายุ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และวันที่ 19 ธันวาคม 2557 เวลา 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ บริเวณรอบๆศูนย์บริการ และพัฒนาลุ่มแม่น้ำปาย ตามพระราชดำริ บ้านท่าโป่งแดง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดการแข่งขัน EMS Rally กล่าวรายงานโดยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสังวาล มีกิจกรรมปฐมนิเทศ การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มพูนทักษะ EMS โดยทีมแพทย์ผู้รับผิดชอบงาน ระบบบริการแพทย์ฉุกเฉิน จังหวัดแม่ฮ่องสอน และการแข่งขันแพทย์ฉุกเฉิน FR จากอบต.ปางหมู ห้วยผา ห้วยโป่ง แม่เหาะ ทุ่งยาว ถ้ำลอด ท่าผาปุ้ม แม่สวด กองก๋อย ห้วยปูลิง และเทศบาลตำบลขุนยวม เทศบาลตำบลปาย เทศบาลตำบลแม่ยวม และข่าวต่อไปค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมโรดโชว์เพื่อส่งเสริมการขายในกลุ่มเป้าหมายภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 17 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา หัวหน้าส่วนราชการและผู้ประกอบการเดินทางมาร่วมกิจกรรมโรดโชว์ส่งเสริมการขายในกลุ่มตลาดเป้าหมายที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 17-25 ธันวาคม 2557 ที่จังหวัดตราด สระแก้ว ร้อยเอ็ด และจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจากภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพิ่มมากขึ้น และเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสินค้าโอท็อปของจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายมากขึ้น ในงานมีการประชุมสัมมนา หัวข้อการบริหารการจัดการการท่องเที่ยวเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน การบรรยายเชิงวิชาการ การท่องเที่ยวกับการพัฒนาการแข่งขันตลาดอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดกิจกรรม Table Top Sale สินค้าโอท็อปของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ค่ะคุณผู้ชมคะ และข่าวต่อไปค่ะ เรามาดูวิถีชีวิตของชาวนา หลังจากที่หมดช่วงเวลาของการเกี่ยวข้าว ว่าเขาจะทำอะไรกันต่อไป ไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากการเกี่ยวข้าว ชาวนาจะเตรียมแปลงเพื่อที่จะทำการเพาะปลูกถั่วเหลืองในช่วงฤดูกาลต่อจากการทำนา คุณลุงชาวนาได้บอกกับเราว่า หลังจากที่นำเมล็ดพันธุ์ลงหลุม จะทำการหมักไว้ในดิน2 คืน เพื่อรอให้เมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองปรับสภาพ จากนั้นจะทำการปล่อยน้ำลงแปลงนา หมักให้ถั่วขยายตัวและแตกตัว รอระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ เมล็ดจะเริ่มงอกและแตกใบ ต้องคอยดูแลใส่ปุ๋ยฉีดยา เพื่อกำจัดศัตรูพืชที่จะมากัดกินใบ ช่วงระยะเวลาที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ 3-4 เดือน และทำการส่งขายไปยังท้องตลาด สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ เช่นนมถั่วเหลืองหรือน้ำมันพืชเป็นต้น
ถั่วเน่าถั่วเหลืองเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ก่อนจะปลูกก็ตัดต่อสร้าง
อ๋อ
ตัดต่อสร้างแล้วก็ขูดเผา
อ๋อ
ถ้าเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขุดหลุม
อ๋อ
ขุดหลุมแล้วก็เอาเม็ดถั่วใส่ เม็ดถั่วใส่แล้วก็กบ เอาวิธีกบเอา หลังกบหรือว่าเอารถตัดกบก็ได้
อ๋ออ๋อ
เครื่องตัดนี่นะ
อ๋อ
ตัดเอาลิ้นกบ กบไป2 คืนพอกบ2 คืนแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำมันก็เสร็จแล้ว
อ๋อ แล้วก็ต้องเปิดมาสร้างน้ำสาวที่ไหนเนี่ยอ๋อ
ถ้าว่าลิ้นมันแห้งประมาณเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยก็ใส่แทมน้ำนะแล้วก็ต้อยหน้าดิน
ก็คือเฮากบไว้กบกับดินไว้ก่อน2 คืน
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
จนน้ำแห้ง
น้ำกวงบองโทมหมดแล้วก็ปอกำเลยก็ ขวางไปคืน
อ๋อ
แต่มันหึงขังนะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าลิ้นแช่พอลิ้นแช่ย่ำมันก็แล้ว แต่ก็ปิดน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ถั่วนั่นแหละ1 อาทิตย์งอก
ขึ้นมา
มันจะงอกออกขึ้นมาแล้วก็ค่อยออกใบ
อ๋อ
ออกใบออกต้นออกดอกนะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ป้าระยะเวลาประมาณหลายเดือนเนาะ
ถั่วนี่4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนถึงได้เกี่ยว
อ๋อ ช่วงระยะที่เขาป้าก็ป้ามาฉีดยาพ่นยาให้ไหนเนี่ย
พ่นปุ๋ยใส่ปุ๋ยถ้าว่ามีหนอนมีอย่างลงเขาก็
อ๋อ
จะฆ่าแมลงแทน
อ๋อ ในวันที่ 18 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา โดยนายประกรณ์จีนาคำ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้ต้อนรับคณะเทศบาลตำบลลำลูกกา คณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการพัฒนาสตรีชุมชน ผู้นำและกลุ่มองค์กรชุมชนกว่า 500 คน ที่มาศึกษาดูงาน เนื่องจากเทศบาลตำบลลำลูกกา ได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนในเขตเทศบาล เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชน และบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง จึงเห็นว่าเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน มีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชน และการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง เพื่อที่เทศบาลตำบลลำลูกกา จะนำไปประยุกต์ใช้เป็นแบบอย่างของการพัฒนาได้
ครับการศึกษาดูงานครั้งนี้นะครับท่านนายกยงยุทธนะครับนายกเทศบาลตำบลลำลูกกาเนี่ยท่านก็บอกว่าได้แจ้งผมมาประมาณสัก2 เดือนแล้วครับว่าอยากมาพาชุมชนเนี่ยมาดูโครงการ Living Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ชีวิตเมืองแม่ฮ่องสอนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพื่อท่านจะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินการในเรื่องพิพิธภัณฑ์ชีวิตเหมือนกันสำหรับพิพิธภัณฑ์ชีวิตเนี่ยก็คือ การเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการอนุรักษ์ให้กับเมืองเนี่ยเพื่อให้ก่อให้เกิดรายได้นะครับเหมือนว่าอนุรักษ์ยังไงให้กินได้นะครับลักษณะของพิพิธภัณฑ์ชีวิต ปัจจุบันนี้เนี่ยเทศบาลของเราเนี่ยก็ทำโครงการ 5 ปีละนะครับปีนี้กำลังจะก้าวเข้าปีที่ 6 ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้การตอบรับจากชาวบ้านดีขึ้นมากนะครับ ชาวบ้านก็เข้าใจเรื่องของการอนุรักษ์ และก็เรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมตรงนี้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งใน อนาคตนะครับ พรุ่งนี้ละสิครับที่เราจะมีการอบรมนะครับ เรื่องของที่พักชีวิตให้กับชุมชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อต่อยอดจากเดิมที่เราได้ดำเนินการไว้ครับผม
ปกรณ์จีนาคำได้กล่าวถึงการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณถนนสิริมงคลตัดกับแยกมักกะสันติ เนื่องจากบริเวณนี้มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เวลาช่วงเช้าประมาณ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีและเวลาช่วงเย็นประมาณ 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีจะมีรถจราจรบริเวณทางแยกนี้เป็นจำนวนมาก ทางเทศบาลจึงทำการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน รวมถึงวงเวียนบริเวณแยกหน้าธกส.เมืองแม่ฮ่องสอน ทางเทศบาลได้ทำการปรับเปลี่ยนให้พี่น้องประชาชนสัญจรได้สะดวกมากขึ้น เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุ เนื่องจากเป็นทางแยกและมีทางลาดชัน อาจเกิดอันตรายได้ หากไม่จัดระเบียบจราจร จึงได้จัดทำวงเวียนขึ้น และจะทำเป็นการถาวร ตอนนี้ทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนกำลังหาช่องทางที่จะเดินทางเข้าธกส.ได้สะดวกมากขึ้น
ครับสำหรับสัญญาณไฟจราจรนะครับ หรือไฟเขียวไฟแดงของเราที่ ติดตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงถนนสิริมงคลเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยมีสถิตินะครับจากทางตำรวจนะครับ ว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับ ทางเทศบาลเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดงบประมาณในการจัดซื้อ จัดจ้างนะครับ เรื่องของการติดตั้งไฟสัญญาณไฟจราจรตรงนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลครับผม
ค่ะแล้วมีผลตอบรับกลับมาดีไหมคะ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มใช้ได้2 วันครับ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอดูผมคิดว่ามันต้องดีขึ้นนะครับ ต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะว่า ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่กำกับในเรื่องของการจราจรครับผม ครับช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ที่เราลองทดลองใช้เนี่ย วงเวียนเพื่อแก้ปัญหาจราจรเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับก็ เสียงตอบรับก็ดีขึ้นนะครับ ก็มีคำ แนะนำคำชี้แนะหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นโรงเรียนแรกนะครับของเทศบาลของเรา แล้วก็อยู่ในมุมที่เป็นค่อนข้างเป็นเนินนะครับ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยปัจจุบัน เมื่อวันที่ 13 นะครับ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาเราได้มีการปรับวงเวียนอีกรอบหนึ่งนะครับ คือปรับให้ตัววงเวียนเล็กลงนะครับ แล้วก็ปรับในเรื่องของตัวสัญญาณต่างๆให้ชัดขึ้นนะครับ ก็อีกสักระยะนะครับ ก็น่าจะทำเป็นลักษณะวงเวียนถาวรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้อง สอบถามทางชุมชนอีกรอบหนึ่งนะครับว่ารูปแบบแนวทางเนี่ยคิดว่าที่เราทำปัจจุบันนี้จะเอาแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม
ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
คงโดยหลักการคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะครับคงจะปรับแค่ว่า ให้มีความสะดวกมากขึ้นอย่างเช่นตัววงเวียนเนี่ยตามงานวิจัยเนี่ยเขาให้มีวงเวียนกว้างถึง6เมตร นะครับ 5.5 เมตรขออภัยครับ แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย ถ้าวงเวียนความกว้างขนาดนั้นเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดนั้นเนี่ย มันใหญ่เกินไปสำหรับพื้นที่จริง พื้นที่จริงเนี่ยควรจะเหมาะอยู่ที่ประมาณ3เมตรคนไม่เกิน3เมตรซึ่งตัวนี้เราก็ปรับ นะครับปรับลองใช้อยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับสำหรับในเรื่องของ อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยอย่างเช่น กลวยยางต่างๆเนี่ยเราก็ปรับนะครับให้มี พื้นที่เนี่ยแคบลงนะครับแม้กระทั่งทางเข้าของธกส.นะครับที่เราพอเราทำวงเวียนปุ๊บเนี่ยเรา ถ้าประชาชนเนี่ยที่ใช้บริการที่ธนาคารธกส.เนี่ยก็ต้องอ้อม แต่เนี่ยเราก็กำลังจะปรับนะครับให้ทำอย่างไรให้มีจุดเบรกเพื่อให้ เข้าธกส.เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยครับผม
ในวันที่ 19 ธันวาคม 2557 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา โดยนายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ คืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้ลำน้ำแม่ฮ่องสอนและลำน้ำปุ๊ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับความร่วมมือกับหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ที่มาร่วมทำความสะอาดลำน้ำในครั้งนี้ โดยนายสัมพันธ์กันทวงศ์ ปลัดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าลำน้ำแม่ฮ่องสอนและลำน้ำปุ๊เป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดแม่ฮ่องสอนรองลงมาจากแม่น้ำปาย อยากให้ช่วยกันดูแลรักษา เพื่อที่ว่าจะได้ลดปัญหาในช่วงหน้าฝน ถ้าลำน้ำไม่สะอาดหรือมีสิ่งกีดขวาง ลำน้ำจะไหลไม่สะดวก จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมได้ และกิจกรรมในวันนี้ได้จัดทำพร้อมกันทั่วประเทศ ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองได้จัดกิจกรรมที่ลำน้ำแม่ฮ่องสอนและลำน้ำปุ๊ ฝากถึงผู้ที่อยู่บริเวณต้นน้ำ อย่าทิ้งขยะลงในลำน้ำ และอยากให้ทุกคนช่วยกันดูแล อย่าตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำให้น้ำลดลงและเกิดการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ และนายชัยพลศักดิ์สูง ประชาชนที่มาร่วมทำกิจกรรม ในครั้งนี้ได้กล่าวว่า ลำน้ำแม่ฮ่องสอนและลำน้ำปุ๊เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปมาพักผ่อน จึงอยากให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด และไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ
ก็ใช้บ้างครับส่วนมากมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะครับ
อ๋อ
ก็สำหรับให้นักท่องเที่ยวให้มันดูไม่สกปรกอะครับ
ค่ะช่วยฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันรักษาความสะอาดของลำน้ำด้วย
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับเวลาเรามาเที่ยวแล้วก็เศษขยะอย่างเงี้ยก็เก็บใส่ถุงใส่ถังไว้ก็ได้ครับไม่อย่าทิ้งลงแม่น้ำลำคลองแล้วกันครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับทางอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับก็ได้รับเชิญจากทาง จังหวัดนะครับโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้มา ร่วมกันนะครับพัฒนาลำน้ำแม่ฮ่องสอนแล้วก็ลำน้ำปุซึ่งเป็นลำน้ำ สายหลักนะครับของทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะครับลองลงมาจากลำน้ำปายนะครับเพื่อที่ว่าลำน้ำเราจะได้มีน้ำที่ไหลตลอดทั้งปีแล้วก็ไหลสะดวกนะครับเพื่อลดปัญหาในช่วงฤดูฝนนะครับเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยถ้าคูคลองไม่สะอาดหรือว่าคูคลองมีสิ่งที่มาบดบังเยอะเนี่ยอาจจะทำให้น้ำเนี่ย ไหลไม่สะดวกนะครับก็จะเกิดน้ำท่วมอะไรได้ครับผม
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในการทำวันนี้นะครับก็ทำพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ทำ ในสถานที่แห่งนี้ครับ
ค่ะช่วยพูดถึงแนวทางการรักษาลำน้ำด้วยค่ะ
ในส่วนของแนวทางการรักษาลำน้ำนะครับเราต้องเริ่มต้นจากที่ต้นน้ำเลยนะครับเพราะว่าต้นน้ำจะเป็นแหล่งกำเนิดของน้ำนะครับซึ่ง ผู้ที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์จากทางต้นน้ำมาเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งหลักสิ่งแรกที่ควรจะทำก็คืออย่าตัดไม้ทำลายป่านะครับเพราะการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยอาจจะทำให้ปริมาณน้ำลดลงนะครับทำให้น้ำไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ของพลเมืองของพี่น้องของเราแม่ฮ่องสอนเรานะครับก็และในส่วนของผู้ที่อยู่ปลายน้ำนะครับก็อย่าทิ้งสิ่งที่เป็นขยะนะครับหรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในลำน้ำนะครับเพราะว่าแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยนะครับแหล่งน้ำหลักที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นลำน้ำห้วยกับลำน้ำคูคลองครับ
ค่ะช่วยฝากถึงพี่น้องประชาชนในการรักษาดูแลลำน้ำด้วยค่ะ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับทางน้ำนะครับช่วยกันดูแลนะครับทางน้ำก็คือไม่ทิ้งสิ่งขยะหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในคูคลองนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบในระยะยาวนะครับกับพี่น้องทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ที่อยู่บริเวณลำน้ำต่างๆนะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแลแม่น้ำเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้น้ำเท่าๆกันครับ
ช่วงเช้าของวันที่ 17 ธันวาคม 2557 พลเอกนิพนธ์ ภารานิต ที่ปรึกษาโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะ ติดตามความก้าวหน้า โครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 บ้านม่อนตะแลง ตำบลผาบอง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อรับฟังบรรยายสรุปความก้าวหน้า โครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการดำเนินงานปี 2557 และแผนดำเนินงานปี 2558 รวมทั้งข้อขัดข้อง 46 หมู่บ้านจากนั้นในภาคบ่ายที่ปรึกษาโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะได้เดินทางติดตามความก้าวหน้าที่ศูนย์บริการและพัฒนาพื้นที่สูงปางตองตามพระราชดำริและในวันที่ 18 ธันวาคม 2557 ที่ปรึกษาโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะได้ติดตามความก้าวหน้าของศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริสวนสาธารณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริและศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์และเยี่ยมชมพื้นที่ที่มีปัญหาในการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
บำรุงผิวอ่ะ สมน้ำผึ้ง ไม่ได้ผมใช้อุ้มลูกไง เนี่ย
ครับครับอย่างนั้นแหละครับ
วันวาเลนไทน์เนี่ย ศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองนี่ทางคณะทำงาน ก็ได้สนองพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยมา ด้วยดีเลยนะครับ นับว่ามีความ พัฒนามีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ในด้านที่จะให้ความรู้ ในเรื่องต่างๆ แก่ราษฎรนะครับที่มาเข้าการเรียนรู้นี่ มันก็ยังมีอยู่ปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของเช่น เป็นต้นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะว่ามันอยู่ไกลที่สูงเนี่ย ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้สนับสนุนงบประมาณมาเพื่อจะได้ปรับปรุงเพิ่มเติม ภูมิทัศน์ต่างๆแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ ราษฎรที่มาเรียนรู้ และก็ที่มาคอนท่องเที่ยวด้วยครับ
โดยนายสุรพลพนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นำส่วนราชการผู้ประกอบการจาก 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปางและแม่ฮ่องสอนร่วมเดินทางสู่ประเทศเมียนมาเพื่อเจรจาการค้าชายแดนและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนบ้านรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศโดยจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายเนวินสินธุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายจำลองเนนแย้มปลัดจังหวัดลำพูนนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นพาณิชย์จังหวัดสำนักงานจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ปลัดอำเภอเมืองนายอำเภอขุนยวมหอการค้าจังหวัดศุลกากรจังหวัดท่าอากาศยานจังหวัดเกษตรจังหวัดโยธาธิการและผังเมืองรวมถึงผู้ประกอบการอีกจำนวนกว่า 45 คนร่วมสมทบการเดินทางไปเมียนมาเพื่อร่วมการเจรจาการค้าไทยเมียนมาในครั้งนี้
โอ้วันนี้ เรามาตองอูเนี่ยได้รับการต้อนรับจากโกยีซึ่งเป็นประธานหอการค้าของ เมืองตองอูเนี่ยและคณะเขาเนี่ยอย่างดียิ่งเขาได้นำ พ่อค้าคาบดีของ เมืองตองอูเนี่ยมาต้อนรับเรามากมายทั้งเรื่องข้าวเรื่องยางพาราเรื่อง โรงงานต่างๆเนี่ยท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะที่เขานักธุรกิจของตองอูนะฮะเขาก็มาต้อนรับเราแล้วก็มีการเจรจา แลกเปลี่ยนกันหลายเรื่องด้วยการข้อมูล ซึ่งทาง ผมก็ได้นำเสนอ แก่เขาว่า เราเชิญชวนเขาเนี่ยไปใช้บริการใน กลุ่ม4จังหวัดของเราก็คือเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็คือว่าเรามีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ ตอนนี้เนี่ยมาอยู่แล้วในเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนประมาณเกือบปีละ7ล้านกว่าคนเศษเนี่ยถ้าเผื่อเราเชื่อมกันเส้นทางได้ ท่องเที่ยวได้นักท่องเที่ยวก็จะจาก สี่จังหวัดนั้นก็จะออกมาทางนี้ด้วย มาใช้บริการท่องเที่ยวทางพม่าด้วยซึ่งมีสถานที่ น่าสนใจน่าท่องเที่ยวสวยงามทั้งทางธรรมชาติและก็ทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีก็มีมากมายเขามีมรดกโลกก็ตั้งหลายหลายแห่งของพม่านะครับตรงนี้เรื่องท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเรื่องสองก็เรื่องของการบริการทางการแพทย์ที่เราเชียงใหม่กลุ่มจังหวัดเนี่ยเราเป็นฮับทางการแพทย์ บริการตรงนี้เราก็ยินดีที่จะให้เขาเชิญเขาไป รับบริการเราได้อันที่สามเรื่องการศึกษา เชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนมีมหาวิทยาลัยเป็น10แห่ง แล้วก็อาชีวะหรือว่าโรงเรียนต่างๆดีๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้ เรื่องของการ เปิดสายการบิน ก็พยายามเขาก็สนใจที่ จะบินไปมาระหว่างเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็มาเมืองต่างๆไม่ว่าลอยกอ ตองอูหรือว่าย่างกุ้งเหล่านี้ก็ อยู่ในขั้นที่ว่าเขาก็สนใจอยู่นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้นำสินค้าของเราเนี่ยของกลุ่ม4จังหวัดเนี่ยมาแสดงให้ เขาได้ชมเขาก็ได้ซื้อหาไปจำนวนเยอะแล้วก็อาจจะมีการสั่งเพิ่มเติมอีกอะไรเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการที่จะจับให้เขาแมทชิ่งกันก็คือนักธุรกิจทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอกัน แล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนนามบัตรกัน เจรจากันติดต่อไปมาหาสู่กันก็ถือว่า ทำให้ อะไร ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญ ที่เขายืนยันกับเราก็คือเรื่องของ เปิดด่านห้วยต้นนุ่นก็คือ BP 13 เนี่ย เขานำเสนอรัฐบาลสหภาพเมียนมาแล้วรัฐบาลก็สนับสนุน เพียงแต่อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการให้มีความพร้อมและก็เปิดต่อกัน นะครับก็ถือว่า เราก็ประสบความสำเร็จในการที่ว่าเขาภาคเอกชนของเขาภาค ธุรกิจเนี่ยเขาสามารถไปผลักดัน รัฐบาลของเขาให้ มาเปิดมาร่วมกันในการที่จะเปิดด่านให้ได้หรือการ แลกเปลี่ยนกัน ไม่ว่าด้านการค้าด้านการท่องเที่ยวด้าน สังคมด้านกีฬาด้านการศึกษาด้านอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ ซึ่งเขาพอใจที่จะติดต่อกับแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ลำพูนลำปาง เพราะว่าระยะทางมันไม่ไกล นะครับตรงนี้ก็วันนี้ก็ถือว่า จบด้วยความยินดี ด้วยไมตรีจิตยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ ทักทายกันและก็มีโครงการที่จะเชื่อมกัน โดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะเชื่อมกันโดยเร็วที่สุดครับ
กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเนื่องด้วย กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งได้รับอนุมัติดำเนินโครงการ ระบบโครงสร้างเมืองรองรับการพัฒนาอย่างยั่งยืน และได้มอบหมายให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งกับประเทศเพื่อนบ้าน Outgoing เนื่องจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งมีศักยภาพด้านการค้าชายแดนโดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนถือเป็นประตูเชื่อมโยงการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาโดยเฉพาะเส้นทางเชื่อมโยงทางถนนไปสู่เมืองสำคัญสำคัญของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเช่นเมืองเนปิดอร์ ตองอู มันทะเล ตองยี และลอยก่อและจังหวัดแม่ฮ่องสอนกำลังจะผลักดันให้มีการเชื่อมโยงการคมนาคมทางอากาศกับเมืองสำคัญที่กล่าวข้างต้นในอนาคตซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับการเดินทางในครั้งนี้คณะได้เดินทางไปเจรจาการค้ากับบุคคลสำคัญทางการเมืองการค้าและผู้ประกอบการโดยได้เริ่มต้นที่กรุงย่างกุ้งเมืองตองอูเมืองลอยก่อเมืองเนปิดอร์เมืองตองยีและเมืองมันทะเล
ครับ คณะของเรามาถึงที่นี่ตอนเย็น ก็ได้รับการต้อนรับจากท่านรัฐมนตรีประจำรัฐคยา ก็คือท่านรองมุขมนตรี อย่างดียิ่งนะครับโดยท่านมุขมนตรีเนี่ยท่านไปราชการ ได้รับเชิญไปประเทศญี่ปุ่น ก็เลยมีคณะ รองมุขมนตรีและก็รัฐมนตรีหลายกระทรวงที่รับผิดชอบไม่ว่าคมนาคมขนส่งไม่ว่าด้านการเกษตรด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขหลายๆด้านด้วยกันก็เมื่อคืนนี้ก็ประทับใจมีการต้อนรับมีการแสดงมีการมอบของที่ระลึกกันแล้วก็มีการเจรจาความกันในเรื่องของความคืบหน้า ด้านต่างๆสรุปแล้วเขาก็ได้แจ้งกับเราว่า ทางรัฐบาลที่เนปิดอว์เนี่ย อนุมัติให้เปิดด่าน ที่ห้วยต้นนุ่น BP13 เนี่ย เป็นการชั่วคราวก่อน หลังจากนั้นเมื่อ สิ่งสาธารณูปโภคพร้อมถนนพร้อมอาคารพร้อมก็จะเปิดเป็นด่านถาวรต่อไปข้างหน้านะครับ แต่ว่าขณะนี้ก็สามารถที่จะติดต่อค้าขาย การท่องเที่ยวติดต่อไปมาหาสู่กันด้านต่างๆแลกเปลี่ยนกันวัฒนธรรมประเพณีการศึกษาการกีฬาเหล่านี้สามารถดำเนินการได้ซึ่ง ผมเองได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในเรื่องของการที่จะติดต่อเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านมีการค้าขาย กันระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่ายมีการไป ท่องเที่ยวไปมาหาสู่กันก็ถือว่ามาในครั้งนี้ บรรลุ เป้าหมายที่เราได้เจรจากัน แล้วเช้านี้ตื่นแต่เช้าเราก็มาท่านผู้นำของรัฐนี้ก็ได้พามาเยี่ยม สนามบิน ซึ่งในอนาคต อันใกล้นี้ ทางแม่ฮ่องสอนเราก็ได้เจรจากับทางนี้เขาก็ยินดีที่จะเปิด สายการบินระหว่าง เมืองลอยก่อกับ แม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ ซึ่งท่านได้ พาพวกเราไปเที่ยวชม สนามบินก็ถือว่าระยะของเครื่อง70 ที่นั่งสามารถลงได้นะครับอนาคตกำลังจะพัฒนาเป็นเครื่อง200 กว่าที่นั่ง ในระยะ 7,000 ฟุตและก็ในระยะ 10,000 ฟุตเครื่องโบอิ้งต่างๆลงได้อย่างดีก็ถือว่าลำใหญ่ลงได้เพราะฉะนั้นตรงนี้คิดว่าทางลอยก่อก็กำลังพัฒนาเพื่อจะเตรียมรับเป็นสนามบินนานาชาติ เตรียมรับนักท่องเที่ยวเตรียมรับผู้คนที่จะไปมาต่อไปในอนาคตครับ ก็อยากจะเรียนพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนและพี่น้องชาวไทยว่า ในเรื่องนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือสหภาพเมียนมาเขาก็พร้อมที่จะยินดีที่จะ สัมพันธ์กับเราในโอกาสปีหน้าเนี่ยเราจะเข้าสู่อาเซียนแล้วก็ถือว่าผมได้มานำเรียนข้อมูลให้พี่น้องประชาชน ได้โปรดทราบครับ
วันที่ 18 ธันวาคม 2557 เวลา 9:39 นาทีนายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพิธีทางศาสนา ปิดทองและเจิมแผ่นศิลาฤกษ์นำใบเงินใบทองใบนาค และเหรียญเงินเหรียญทอง โปรยลงก้นหลุม ประธานทำพิธีตอกเสาเข็ม 9 ต้น ตามลำดับเป็นประทักษิณ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานวางแผ่นอิฐทองนาคเงินตามลำดับ ประธานวางตลับนพรัตน์ลงในช่องอิฐที่ก่อไว้ และวางศิลาฤกษ์ทับ โปรยข้าวตอกดอกไม้เหรียญเงินเหรียญทอง ลงบนศิลาฤกษ์ พระสงฆ์ประพรมน้ำมนต์ โปรยทรายเสก พระสงฆ์รับถวายไทยธรรม อนุโมทนา กรวดน้ำรับพรเป็นเสร็จพิธี
ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวท้องถิ่นในวันนี้ พบกันได้ใหม่ครั้งต่อไป ดิฉันพร้อมทีมงานtonwan tv ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าพลาด 10 วันเขาดาวฉลองปีใหม่ถูกสุดๆเปลี่ยนทุกวันยันสิ้นปี 22 ธันวาคมนี้ วันเดียวเท่านั้น Big C ไข่ไก่เบอร์1แพ็ค10 ฟอง 60 บาท ซื้อ1แถม1ซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ 35 บาท ติดตามได้ทุกวันที่ Big C